เพราะสิ่งที่ข้ากลัวก็มาเหนือข้าและสิ่งที่ข้าครั่นคร้ามก็ตกแก่ข้าข้าไม่สบายใจเลยและข้าไม่สงบข้าไม่ได้หยุดพักแต่ความวุ่นวายได้มาหา พี่น้องถ้อยคำนี้เป็นถ้อยคำของโยบเมื่อโยบนั้นถูกมารซาตานนะคะกลั่นแกล้งแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยต้องเสียทุกสิ่งไปไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นลูกๆไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงแม้กระทั่งร่างกายของเขาเขาก็เป็นฝีผุพองเต็มตัวจนต้องเอาเศษหม้อแตกมาขูดเนื้อที่ตายนั้นออกนะคะโยบนี่แทบจะไม่เหลืออะไรเลยเขาเหลือแค่ลมหายใจที่มีอยู่นะคะเหลือแต่ลมหายใจแล้วก็จิตวิญญาณเพราะฉะนั้นพอมาถึงจุดนี้ โยบก็เกิดความกลัวนะคะ ทั้งที่โยบก็ไว้วางใจพระเจ้าแต่พี่น้องเราต้องยอมรับสิ่งหนึ่งว่าเราทุกคนเนี่ยที่เป็นผู้เชื่อนะคะเวลาที่สถานการณ์ดีๆเราบอกได้ว่าโอ้พระเจ้าลูกเชื่อลูกวางใจในพระองค์เหลือเกินลูกวางใจในพระองค์ว่าพระองค์ทรงดูแลชีวิตของลูกแต่พี่น้อง ถ้าวันหนึ่งเราไม่มีเงินจ่ายผ่อนค่ารถไม่มีเงินผ่อนค่าบ้านนะคะแล้วเจ้าหนี้ของเราก็ทวง เมื่อถึงเวลานั้นแหละ ข้าพเจ้าบอกได้เลยว่าความเชื่อของพี่น้องเนี่ยมันจะหายไปทันทีนะคะมันจะมีความกลัวเข้ามานะเสียงของพวกทวงหนี้เนี่ยมันช่างเป็นเสียงที่เขาเรียกว่ามีอิทธิพลที่ทำให้คนเนี่ยเกิดความกลัวได้จริงๆนะคะ แค่ได้ยินเสียงเจ้าหนี้โทรตามเนี่ยคือจิตใจว้าวุ่นเกิดความกลัวเกิดขึ้นมาทันทีโดยที่เขายังไม่ได้ทำอะไรนะคะพวกนี้มันมีรัศมีของอะไรอะรัศมีความอำมหิตอยู่นะคะซึ่งจะรบกวนนะคะเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์บอกเราว่าเราอย่ากลัวนะอย่ากลัวเพราะว่าอะไรก็ตามที่เรากลัวปุ๊บสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นนะคะเมื่อก่อนเนี้ยข้าพเจ้าเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าลางสังหรณ์นะคะมันจะรู้สึกสังหรณ์ในใจเวลากินข้าวมันจะรู้สึกกลืนไม่ลงมันจะมีความเขาเรียกว่าความกังวลลึกๆในใจโดยที่เราไม่รู้เลยว่ามันจะมีอะไรนะคะ แต่เขาเรียกว่าลางสังหรณ์อันนี้คือก่อนที่เราจะเป็นคริสเตียนนะคะ เรามีลางสังหรณ์แล้วทุกครั้งเนี่ยมันก็จะเกิดเรื่องร้ายขึ้นจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นมันทำให้ข้าพเจ้ากลัวพอเกิดอารมณ์แบบเนี้ยเรากลัวทันทีโดยที่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยก็กลัวขึ้นมาทันทีว่าโอ้จะเกิดเรื่องร้ายอะไรขึ้นอีกล่ะนะนี่คือลางสังหรณ์ที่เกิดขึ้นทำให้กลัวเช่นเดียวกับโยบโยบก็มีความกลัวเหล่านี้แล้วสิ่งที่โยบกลัวมันก็เกิดขึ้นกับท่านนะคะแต่พระคัมภีร์สอนเรานะคะพระเยซูก็บอกว่าอย่ากลัวเลยท่านอย่ากลัวเพราะว่าเมื่อเราเป็นคริสเตียนแล้วเนี่ยเราไม่ควรปล่อยให้ความกลัวเกิดขึ้นเพราะว่าความคิดของเราเป็นยังไงมันจะเรียกสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นถ้าความคิดของเราอยู่ในมิติของความกลัว สิ่งร้ายๆที่เรากลัวมันก็จะเกิดขึ้นพี่น้อง นะคะแต่เราจะต้องขับไล่ความกลัวนั้นออกไปนะคะข้าพเจ้าเป็นคนที่แบบขี้กลัวมากนะคะเพราะว่า มันอธิบายไม่ถูกคือเหมือนเรามีชีวิตอยู่ในความกลัวมาตลอดเราเป็นคนขี้กังวลและเป็นคนที่ชอบคิดล่วงหน้าชอบกลัวแต่พี่น้องเมื่อข้าพเจ้าเป็นแบบนั้นสิ่งที่กลัวทุกอย่างมันเกิดขึ้นทั้งหมดนะคะแท้จริงแล้วความกลัวมันก็คือความเชื่ออย่างหนึ่งแต่มันคือความเชื่อในด้านลบถ้าพี่น้องเชื่อด้านลบสิ่งที่เราคิดลบมันก็จะเกิดขึ้นนะคะ ประเด็นก็คือว่าเรากลัวแค่นั้นไม่พอเรากลัวข้างในแล้วปากดันพูดความกลัวออกมาอีกนะคะมันก็เลยไปกันใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าใจเรากลัวแล้วปากเราพูดสิ่งที่กลัวออกมาพี่น้องไม่ต้องคาดหวังว่าสิ่งดีจะเกิดขึ้นนะคะเพราะว่า สิ่งดีไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในมิติของด้านลบนะเพราะฉะนั้นเราต้องเคลียร์ความกลัวออกให้หมดนะคะต้องเคลียร์ความกลัวออกให้หมดแล้วก็ต่อสู้กับความกลัวนั้น ถ้าใจของเรากลัว นะเราจะไม่พูดมันออกมาความกลัวแต่เราจะพูดในสิ่งที่ตรงกันข้ามออกมานะคะถ้าใจของเรากลัวบางสิ่งเราจะบอกว่า ข้าพเจ้าไม่กลัวสิ่งใดเพราะว่าพระเจ้าเป็นชัยชนะสำหรับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่กลัวสิ่งใดเลยข้าพเจ้าไม่กลัวสิ่งที่จะมาถึงข้าพเจ้าสามารถที่จะหัวเราะให้กับมันได้เพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ประทานชัยชนะให้กับข้าพเจ้าไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้ข้าพเจ้าหวาดกลัวหรือล้มเหลวได้ตราบใดที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับข้าพเจ้ามือของข้าพเจ้าจะได้รับการยกชูไว้พระหัตถ์ของพระเจ้าสถิตอยู่เหนือข้าพเจ้าเป็นพระหัตถ์อันยิ่งใหญ่และพระองค์ทรงมีชัยชนะเหนือทุกสิ่งพระองค์ทรงมีชัยชนะแม้กระทั่งในความตายพี่น้องนี่คือความจริงในโลกนี้ใครจะทำอะไรเราได้ในเมื่อทุกสิ่งนั้น อยู่ภายใต้อิทธิพลสองสิ่งก็คือว่าอยู่ภายใต้อิทธิพลของพระเจ้ากับอยู่ภายใต้อิทธิพลของวิญญาณชั่วซึ่งพระเจ้าให้สิทธิกับมันในการครอบครองโลกนี้ในปัจจุบันนะคะแต่ถ้าพระวจนะบอกเราว่าพระเยซูได้เหยียบวิญญาณเหล่านั้นไว้ใต้พระบาทของพระองค์แล้วพระองค์มีชัยชนะเหนือความตายพระองค์ทรงมีชัยชนะเหนือวิญญาณเหล่านั้นแล้วเราผู้ที่เชื่อเรามีส่วนร่วมในชัยชนะกับพระเยซู แล้วพี่น้องข้าพเจ้าถามว่าแล้วเราจะกลัวอะไรจะมีอะไรอีกที่ให้เรากลัวในเมื่อพระเจ้ามีชัยชนะอยู่เหนือทุกสิ่งพี่น้องไม่ต้องกลัวความขัดสนไม่ต้องกลัวความเจ็บป่วยนะคะถ้าเกิดว่าเราเจ็บป่วยพระเจ้าไม่ได้รักษา พระเจ้าก็รับเราไปอยู่กับพระองค์ที่ที่ดีกว่าโลกนี้เป็นบ้านที่ถาวรของเราเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวความตายนะ ถ้าเราไม่มีเงินเราก็ไม่ต้องกลัวว่าเราไม่มีพี่น้องเพราะว่าพระเจ้าให้สิทธิอำนาจกับเราในการที่จะรับมรดกของเราเรียกขึ้นมาจากคลังนะคะไม่ต้องสนใจว่าค่าเทอมก็มาจ่ออยู่ค่ารถค่าน้ำค่าไฟโอ้เป็นหมื่นๆตังก็ไม่มีเงินก็ไม่มีตกงานไม่มีรายได้พี่น้องอย่าไปคิดถึงตรงนั้นนะคะ ถ้าเริ่มคิดถึงตรงนั้นเราจะเข้าสู่โหมดของความกลัวและความกังวล แต่เราจะหันมามองที่พระเจ้า พระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ พระเจ้าทรงเป็นผู้จัดเตรียมสำหรับข้าพระองค์ พระเจ้าทรงเป็นผู้จัดหาให้กับทุกสิ่ง ข้าพเจ้าไม่ขาดสิ่งดีใดๆเลย ข้าพเจ้ารอเวลาของพระเจ้าที่พระองค์ทรงประทานให้และขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงประทานทุกสิ่งที่จำเป็นให้กับลูกจากคลังอันรุ่งเรืองของพระองค์ ลูกขอรับ พระสัญญาของพระเจ้า ลูกขอรับความมั่งคั่ง ลูกขอรับสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับลูกในวันนี้ ด้วยหัวใจที่ขอบพระคุณ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดีที่สุด สิ่งดีสารพัดให้กับลูก ลูกไม่ขาดสิ่งดีใดๆที่มาจากพระองค์เลย ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักของพระองค์ที่มีต่อลูก ทำให้ชีวิตของลูกนั้นครบบริบูรณ์ และมีพรั่งพร้อมทุกสิ่ง ผูกมัดวิญญาณของความขัดสน ผูกมัดวิญญาณของความยากจน เพราะนั่นคือไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าอวยพร ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้า แต่น้ำพระทัยของพระเจ้าคือให้เราทุกคนที่มีความเชื่อเป็นผู้ที่มั่งคั่งและมีครบบริบูรณ์ เราจึงประกาศรับพระสัญญานั้นด้วยความเชื่อว่าเรามีครบบริบูรณ์นะคะ พี่น้องพูดแบบนี้แทนที่จะบ่นด้วยความกลัวเริ่มกังวลต่างๆนะคะแล้วที่สำคัญคือเราจะต้องบอกกับตัวเองว่าในพระนามของพระเยซูเราผูกมัดเราขับไล่วิญญาณแห่งความกลัวออกไปทั้งหมดแต่เราขอให้เราเต็มล้นไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์คือพระวิญญาณแห่งสติปัญญาคือพระวิญญาณแห่งสันติสุข ที่จะอยู่กับเรานะคะเมื่อไหร่ที่เรากลัวขับไล่วิญญาณแห่งความกลัวออกไปแล้วขอพระวิญญาณของพระเจ้าเข้ามาแทนที่ในความคิดของเราแล้วขอพระวจนะของพระเจ้าเข้ามาเติมเต็มในความคิดของเรานะคะรักษาความคิดของเราให้อยู่ในความเชื่อในความหวังนะเพราะฉะนั้น ถ้าเราเชื่อในความเชื่อในความหวังนะสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นพี่น้องข้าพเจ้าใช้วิธีนี้มาแล้วก็เกิดผลทุกๆครั้งนะเพราะฉะนั้นจึงนำเอามาแบ่งปันกับพี่น้องนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ